สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านโลโก้ฮวงจุ้ย วันนี้เราจะมาดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ซึ่งได้มีลูกค้าหรือลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ ได้มาปรึกษาเรื่องการตั้งตู้ปลานะครับ ว่าควรจะตั้งตู้ปลาตำแหน่งไหนของบ้านถึงจะดีนะครับ อ่า วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ การจัดตู้ปลาเสริมโชคลาภนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้ว่าทิศทางองศาของบ้านเรานั้น อยู่ทางทิศทางองศาที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าตำแหน่งไหนที่ควรจะวางแล้วกระตุ้นเรื่องโชคลาภหรือเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จากการที่ <coughs> ลูกศิษย์ได้วัดมานะครับ ก็จะรู้ทิศทางกับองศานะครับ ที่วัดมาให้อาจารย์นะครับ ว่าตัวบ้านทิศทางองศาอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูการตั้งโดยที่ไม่ได้ผูกกับดวงชะตาของเจ้าของบ้านนะครับ เราจะดูตัวผังของบ้านเป็นหลัก หรือทิศทางของบ้านเป็นหลักนะครับ ดังนั้นถ้าได้องศาแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะใช้ได้องศานะครับ อาจารย์ก็จะใช้วิชาดาวเหินเก้ายุคนะครับ ในการวิเคราะห์หาตำแหน่ง ตั้งตู้ปลาเพื่อเสริมโชคลาภเงินทองนะครับ <coughs> เรามาดูนะครับ วิชาดาวเก้ายุคนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังคือการตั้งตู้ปลาในตำแหน่งดาวหมายเลขห้านะครับ ซึ่งเป็นดาววิบัตินะครับ เราควรหลีกเลี่ยงในการตั้งตู้ปลานะครับ เพราะว่าถ้าเราไปตั้งแล้วจะเป็นการกระตุ้นดาวหมายเลขห้านะครับ อ่า เรามาวิเคราะห์เลยนะครับ อันนี้ก็คือผัง <coughs> อันนี้รูปตู้ปลาเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อาจารย์ได้เดินดาวเก้ายุคของยุคแปดไว้นะครับ อยู่ทิศทางองศา หกสิบสี่ถึงหกสิบหก องศานะครับ ผังนี้เป็นผังดาวยุคแปดนะครับ อ่า ตำแหน่งนี้คือหน้าบ้านนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้นะครับ หน้าบ้านนะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ว่า ตำแหน่งไหนที่ควรจะ ตั้ง ตู้ปลานะครับ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก องศานะครับ นี่คือตำแหน่งหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็จะคือเป็นเป็นแปลนนะครับ แปลนตัวบ้านนะครับ คร่าวๆนะครับ แต่ต้องดูสเกลจริงของตัวบ้านด้วยนะครับ ว่ามีความกว้างความยาว กี่เมตรนะครับ เพื่อให้ได้สัดส่วนในการแบ่ง ทิศทางทั้งแปดทิศนะครับ ในการวิเคราะห์ การเดินดาวเหิน ดาวเก้ายุคนะครับ <coughs> อันนี้อาจารย์แบ่งไว้คร่าวๆนะครับ หลังบ้านก็จะเป็นทิศ เอ็น อี นะครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ หน้าบ้านก็จะเป็นทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ สิ่งสำคัญที่เราจะดูนะครับ ยุคแปดนะครับ เราจะสังเกต หรือเราจะใช้ก็คือดาวหมายเลขแปด เลขเก้า เลขหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดาวเกี่ยวกับ บาบาบารมีหรือโชคลาภนะหรือลาภนะครับ ส่วนฝั่งนี้ จะเป็นดาวเกี่ยวกับพวกโชคลาภนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับว่า ตำแหน่งไหน ที่ควรจะวางตู้ปลานะครับ ทิศใต้นะครับ ดูแล้วนะครับที่วางตู้ปลาคือดาวหมายเลขเก้าตัวนี้นะครับ ซึ่งมีตัวคลื่นน้ำครับ บ่งบอกว่าเคลื่อนไหวได้นะครับ เราก็จะมาตั้งตู้ปลาในบริเวณนี้นะครับเพื่อเป็นการ กระตุ้นโชคลาภนะครับ แต่ต้องดู สเกลของแปลนด้วยนะครับ ก็คืออยู่ทางทิศใต้ถึงจะดีนะครับ ก็ ดูแล้วนะครับ ต้องดูสเกลจริงอีกทีนะครับ ก็ควรตั้งอยู่บริเวณทิศใต้นะครับของบ้าน ถ้ารูปทรงบ้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ แต่ถ้ารูปทรงบ้านเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็อาจจะวางขยับตำแหน่งได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วถ้า เข้ายุคเก้านะครับ ปีสอง อันนี้คือยุคเก้านะครับ ถ้าเข้า ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ดวงดาวก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อกี้ก็คือหลังบ้านทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ หน้าบ้านอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ทิศใต้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก๊อปรูป ถ้าเข้าอยู่ยุคเก้านะครับ เราสามารถวางได้ทั้งสองตำแหน่งนะครับ ก็คือทิศใต้นะครับ ทิศนี้ คือ มีดาวหมายเลขสอง <coughs> ดาวเจ็บป่วยก็ควรเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มีดาว <coughs> ดาวแปดเสื่อมนะครับ ก็คือเคลื่อนไหวก็จะดีนะครับ ดังนั้นการวางตู้ปลานี้นะครับ ก็สามารถวางได้ทั้งสองตำแหน่งนะครับ คือจะอยู่ทางสองมุมนี้นะครับ ทั้งภายในและภายนอกบ้านนะครับ หลักการสำคัญนะครับ การวางตู้ปลานั้นไม่ใช่ว่า คุณจะวางหน้าบ้าน หรือวางตำแหน่งไหนของบ้านก็ได้ครับ ควรที่จะวิเคราะห์ผัง ดาวเก้ายุคก่อนนะครับ ว่าตำแหน่งไหนที่วางแล้วกระตุ้นโชคลาภได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าคุณไปวางอยู่บน ดาวหมายเลขห้านะครับ อาจจะทำให้เกิดผลร้ายคูณสองขึ้น กับตัวคุณหรือคนในบ้านได้นะครับ ก็นี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ในการ หาตำแหน่งวางตู้ปลานะครับ ก็ถ้าท่านใด อยากจะปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยนะครับต่างๆก็ แอดไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ <coughs> พิมพ์ แอดไซน์นะครับ แล้วก็พิมพ์ L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ